ถ้ามีสายสิญจน์ คณะเจ้าภาพแต่ละสายนะครับ ขอเอามาหาผมมาเอารายชื่อมาให้ผมด้วย ว่าแต่ละสายแต่ละสายมาจากที่ไหนบ้าง ขอเป็นเอาเฉพาะเจ้าภาพแล้วก็คณะแค่นั้นเองบอกว่าเจ้าภาพเป็นใครแล้วก็คณะพร้อมคณะ ผมจะได้เอ่ยชื่อทางคณะว่าคณะจาก สงขลา หาดใหญ่นะสปป.ลาว คณะบ้านโพนสว่าง คณะกาฬสินธุ์อะไรเงี้ยนะขอชื่อ ผมจะได้อ่านประกาศรายนาม เพื่อให้เทพเทวดาทั้งหลายเขาได้โมทนากุศลผลบุญ ว่าคณะไหนมั่งศรัทธาไหนเนี่ยมาร่วมบุญกุศล ถวายกฐินในปีนี้ พระพุทธเจ้าเชิญด้านในนะครับ เดี๋ยวพอเราจัดนี้ไม่สวยเดี๋ยวจัดใหม่ให้มันดูดีขึ้น อันนี้วางกองไปทั่วที่ <laughs> เอาใหม่จัดให้มันเป็นหมวดหมู่ แต่เดี๋ยวเอาไว้ที่หนึ่งเอาไปได้ตรงก็ได้ เอาเป็นคณะเลยจะได้ง่ายนะจัดไว้เป็นคณะคณะตรงกลางตรงกลางเลย เดี๋ยวจัดเป็นชุดๆนะจะได้ก็อายขึ้น
อันนี้ทั้งครอบครัวนะคะ ดอกจานบาน ดอกจานบาน
โอ้มาทางนอก
ซื้อไปนั่งได้
ตอนไหน
แต่ละมีต้องได้คนละกันนี่พอต้องได้เคาน์เตอร์นะคะ หนูก็จกนี่ หนูก็จกกับยายปั้นเอาปั้นเอาค่ะผู้ใหญ่
ไงอย่าไปวางที่พระคุณเจ้า เพราะเราต้องประเคนถวายพระคุณเจ้า เอาโยงใส่เสาไว้เนี่ยแล้วก็ใส่พานไว้ใส่พานไว้เดี๋ยวญาติโยมจะได้ช่วยกันจับ หาพานวางนะแต่สิ่งจะไปวางกับพื้น หาพานมาวาง ญาติโยมจะได้ช่วยกันจับแล้วก็ จะได้กล่าวถวาย